ครับ สวัสดีครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ จะทำไส้ย่างนะครับ เป็นไส้อ่อนหมูนะฮะ อันนี้ผมต้มมาแล้วนะครับ วันนี้จะทำ2เมนูนะครับ ทำไส้ย่างกับ ทำยำหนังหมูสูตรโบราณนะครับทำ2เมนูนะฮะ หนังหมูก็ผมต้มน้ำมาแล้วลวกน้ำมาแล้วนะครับ คือเมนูแรกเราจะทำ ไส้หมูย่างก่อนนะครับ อันนี้ผมต้มมาแล้ว เดี๋ยวจะมาหมักนะฮะมาหมัก เราจะมาเอาพังผืดที่อยู่ใกล้ๆไส้นี่ออกนะฮะพังผืด ถ้ามันเยอะก็ตัดออกนะฮะมันจะมัน อันนี้เขาออกแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่เอาออกนะฮะเอาพังผืดสีขาวนี่ออก เนี่ยพอเราย่างไปแล้วไฟมันจะลุกเลยนะมันมันมาก ก็หั่น ครับสวัสดีทักทาย FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ประเทศไทยนะประเทศลาวนะฮะต่างประเทศนะครับ พี่น้องชาวลาวนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ในอาหารนะครับเนาะ เวลาเรา เอาหนังไอ้พังผืดออกแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะมาหมักนะฮะเครื่องหมักก็จะมีนะครับ มีน้ำตาลปี๊บนะครับ อันนี้เป็นพริกไทย เม็ดผักชีแล้วก็ รากผักชีนะครับ3อย่างโขลกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันหอยนะครับ ผงปรุงรสรสดีนะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวยังไม่ได้เปิดเลย เราก็จะมาหมักนะครับพี่น้องนะครับมาหมักนะฮะ ก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ พริกไทยเม็ดผักชีแล้วก็รากผักชีนะครับใส่ลงไป มันหอยนะครับ กะเอานะครับกะเอา ซีอิ๊วขาวนะ โอ้ยเปิดไม่ออก อันนี้เป็นผงปรุงรสรสดีนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ผมจะขอใส่ชูรสนิดนึง เสร็จแล้วผมจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ย่างแห้งๆนิดนึงนะครับ ย่างแห้งๆนิดนึงแล้วก็ กินกับข้าวเหนียวนะครับ หมักเสร็จแล้วเราก็จะไปย่างนะฮะ หมักเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปย่างกันนะครับ เราก็จะมาย่างกันนะครับย่างมันเลยนะฮะ วางไปเลย โอ้ยหล่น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  ไฟกำลังดีเลย กลับด้านนะครับกลับด้าน เนี่ยเวลาเราย่างนะถ้าเราไม่เอาพังผืดตรงนี้ออกนะฮะมันจะมันมากเลย จะหยด มันจะหยดลงไปข้างล่าง ย่างร้อนๆนะครับกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆนะ ข้าวฮ้อนๆเด้อ กินข้าวเหนียวนะ หล่น ในระหว่างที่ย่างไส้อยู่นะครับย่างไส้หมูอยู่ ผมก็จะมาทำเมนูที่2นะครับ เป็นยำหนังหมูสูตรโบราณนะครับ สูตรโบราณโบราณนะฮะ ยำหนังหมูนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีนะครับ น้ำพริกเผานะครับนะฮะ น้ำมะนาวนะครับ ผักก็จะมีนะครับมีพริกขี้หนู ซอยแล้วก็ตะไคร้นะครับ หอมซอยแล้วก็มีอันนี้มีชีฝรั่งนะครับชีฝรั่งต้นหอมผักชีนะฮะใบมะกรูดนะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีโรยหน้าด้วยสาระแหน่นะสาระแหน่ นี่ครับก็จะมีน้ำพริกเผานะครับพริกเผาแล้วก็ พริกขี้หนูซอยตะไคร้ซอย หอมซอยนะครับแล้วก็ ใบมะกรูดชีฝรั่งต้นหอมผักชีซอยนะครับน้ำมะนาวนะครับ แล้วมีใบสะระแหน่นะครับไว้โรยข้างหน้านะฮะ ก็คือจะยำเป็นหนังหมูสูตรโบราณนะครับ อันนี้หนังหมูแล้วต้มมาแล้วนะครับ กำลังกรุบๆเลยฮะกรุบๆเลย เอาน้ำพริกเผาลงไปก่อนครับพริกเผาลงไปก่อน ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาว1ช้อน2ช้อน3ช้อนก่อนนะครับ เมื่อกี้ลืมนะพี่น้องลืมน้ำเชื่อม ขาดไม่ได้เลยครับต้องมีน้ำเชื่อม เพราะยำสูตรนี้มันจะออกหวานนิดนึงนะครับ เมื่อกี้น้ำพริกเผาไปแล้วน้ำมะนาวไปแล้วนะครับทีนี้น้ำเชื่อม2ช้อนโต๊ะลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยเติมทีหลังได้ อันนี้มีน้ำมะนาวน้ำพริกเผานะครับน้ำเชื่อมนะฮะ3อย่างแล้วนะครับ เสร็จแล้ว น้ำปลานะน้ำปลา กะเอานะครับ พริกขี้หนูนะครับ ต้องการเผ็ดมากก็ใส่ไปหมดเลยนะ ถ้าไม่ต้องการเผ็ดก็ไม่ต้องใส่หมดนะครับตะไคร้ตะไคร้ หอมใหญ่ซอยนะ มาผักลงหมดแล้วก็ได้ผักเอาหมดเลยก็ได้หมดเลยหมดเลยหมดเลยอ่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ สุดท้ายก็ตามด้วยหนังหมูนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ไอ้สีแดงๆคือมันเป็นสีของน้ำพริกเผานะครับไม่ต้องกลัวเผ็ดนะครับ อันนี้ เพื่อนๆนะฮะผู้ชายเข้าครัวนะครับลองไปทำดูนะครับ แก้มเหล้าแก้มเบียร์ก็ได้เป็นกับข้าวก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะชิมดูนะครับชิมดูนะ ชิมดู เดี๋ยวจะชิมดูนะครับ เขาบอกว่าอร่อยมากครับอร่อยมาก ขาดเปรี้ยวนิดนึงนะฮะใส่มะนาวนิดนึง ได้ที่แล้ว รสชาติก็จะออกนะครับรสชาติจะออก เปรี้ยวหวานนะครับ เปรี้ยวหวานแล้วก็ จะหอมน้ำพริกเผานะครับ นะ เสร็จแล้วตักใส่จานเลยนะครับ โอ้โห นะก็จะได้ประมาณนี้ฮะ แล้วก็จะโรยด้วยสาระแหน่นะครับ นี่ครับ ในประมาณนี้ฮะ ยำหนังหมูสูตรโบราณนะครับ ครับไส้เราก็ได้แล้วครับไส้หมูนะครับ เกือบไหม้นะฮะเผลอแป๊บเดียวนะครับไฟร้อนไฟแรง เดี๋ยวจะมาหั่นนะครับหั่นไส้ ไส้ต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วข้าวคั่วนะครับ นี่ฮะ หอมๆเลยครับ ใส่น้ำมะขามเปียกนิดนึงนะฮะ เราลองชิมดูไส้นะครับ โหยังร้อนอยู่เลยนะฮะ ยังร้อนอยู่เลย อร่อยมากครับ ครับมากินกันเด้อพี่น้องเด้อมา เดี๋ยวชิมไปใส่ย่างก่อน อร่อยอร่อยอร่อย นี่ยำหนังหมูนะฮะ มากินกันต่อครับ หนังหมูอันนี้มันไม่ค่อย อร่อยครับ ยำหนังหมูสูตรโบราณนะ ครับในระหว่างนี้ผมก็จะนั่งกินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ติดตามช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณมากครับ